สวัสดีค่ะ bye bye อะไรเพิ่งจะเปิดคลิป <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Chapper Story นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ ใช่ไหมลูก วันนี้ฝนตกมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูปลากันดีกว่าที่นี่ขึ้นชื่อปลาคาร์ฟเยอะมาก โอ้โห วันนี้ปลาเยอะมากค่ะทุกคนดู ตอนนี้น้องชัปเปอร์ก็มาดูปลาคาร์ฟนะคะ วันนี้โอ้โหปลาคาร์ฟเยอะมากค่ะทุกคน ตรงนู้นเขาให้อาหารปลากันดู ไปรุมอยู่ตรงนู้นคือปลาคาร์ฟฉลาดมาก คือเขาจะรู้ว่าตรงไหนให้อาหารเขาก็จะไปตรงนั้นเลยทุกคน ใช่ไหมชัปเปอร์ อ๋อดูสิหนูไม่มีอาหารมาให้เขาเขาก็เลยไปเลย นี่น้องชัปเปอร์มาล้างมือนะคะ ที่นี่เขามีโซนเด็กเล่นด้วยนะคะทุกคน
มีสนามของเล่น
นี่เห็นสนามของเล่นอยู่ตรงไหนอะลูก
เดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูหน่อยซิอยู่ตรงไหนครับ นี่ต้องใส่แมสด้วยลูกใส่แมสด้วยใส่แมส วันนี้ต้องบอกว่าแบบว่าฝนตกโปรยปลายมาก ครึ้มทั้งวันเลย
ก็จะไปสนามเด็กเล่นแล้วครับ บ๊ายบาย
โอ้โห แชปเปอร์พามาสนามเด็กเล่นของร้านป้าบุญ ที่พัทยานะคะ วิ่งแบบว่าไม่รอใครนะทุกคนดูเขามีสไลเดอร์ด้วย โอ้วิ่งไปหาเพื่อนก่อนเลย ไหนคะแชปเปอร์ นี่เขาจะปีนโอ้โหปีนอย่างรวดเร็ว เร็วมาก เร็วมากเลย ลงมาเหรอลูกมา ไปดูดิอุ้ยมีเพื่อนเยอะเลยอ่ะ นี่ปีนเชือกปีนเชือกโอ้โหเก่งมาก โอ้โตแล้วว่าปีนไวแล้วว่าดูสิ ปีนไวแล้ว เอ๊ะโรงงานสีเหลืองเหรอ โอ้โหว้าย <laughs> มันไม่ค่อยลื่นนะมันไม่ค่อยลื่นเหรอ
น้องแกน้องแกบ้านลื่น
อ่ะขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน ดูโหเพื่อนเยอะมาก เพื่อนเยอะมากเลย อ้าวชัปเปอร์ไปลงฝั่งนู้นเฉย อ๋อไปไหนลูก เอาล่ะตอนนี้น้องชัปเปอร์พักเบรกนั่งชิงช้าใช่ไหมครับ โอ้โห อ่าฮะ
ขึ้น
<laughs> ไม่เอาอันตราย อันตรายครับ ซนมาก
สูงเป็นล้านเป็นแสนเลย
<laughs> เป็นแสนเลยเหรอเนี่ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ตรงนู้นตรงนั้นตรงนั้นอีกอ่ะเป็น
อ๋อ
หมื่นเป็น หลายแสนนั่น10 แสนนั่น วันนี้ถึงห้องพักแล้วครับ
ไหนพาไปดูห้องพักหน่อยสิ โอ้โห อ้าวแชปเปอร์ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ฮะ อะไรเดี๋ยว อันนี้ที่นอนน้องแชปเปอร์เหรอ
ใช่
โอ้โห เขามีที่นอนให้แชปเปอร์ด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพอเอาเข้าจริงๆแชปเปอร์ไม่นอนคนเดียวหรอก นอนคนเดียวเปล่า อ้าว
เอานอนคนเดียว
<laughs> นอนคนเดียวอะไร
มันก็ชอบนอนแบบเนี้ย
โอ้โห ดูสิ ดูห้องนี้
มีอะไรบ้างเนี่ย
หืม
ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
มีอะไรบ้าง ไม่ใช่เก๊ ตอนนี้น้องแชปเปอร์เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาลงเล่นน้ำแล้ว สนุกไหมลูกหนาวเปล่า หนาวไหม โอ้โห สนุกมาก
ไปดู
ตอนนี้อยู่ห้องที่ป้าปอนอนพัก
ไปใหญ่กันเลยครับ
ห้องพูลวิลล่า
เด็กกันเลยครับ
<laughs>
ไม่ได้แบบ มันก็แข็งแรงเกินอ่ะเลยก็ลอยได้สูง แม่ แม่ ฝนลงไหมครับฝนลงไหม ฝนลงเป็น ให้เจ้าเปียกแล้ว
อ๋อเข้าไปดิ ไปดิ ว่ายน้ำไปถึงฝั่งนู้นแล้วว่ายกลับมา เร็วเดี๋ยวรอ ว่ายไปถึงฝั่งนู้นแล้วว่ายกลับมา
ดูซิว่าจะใช้เวลากี่วิมา
<laughs> หนึ่ง สอง สาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยกี่วิ
11 10
10 วินาที
ได้
อ่ะ งั้นไหนลองดำน้ำให้ดูหน่อยสิ อยากเห็น ดำน้ำเป็นเปล่า
มันมาเป็นแต่นานได้ถึง9 วิ
นานได้ถึง9 วิ เอาดีๆ คุณครูสอนดำน้ำมาใช่ปะ
ไม่
อ้าว
เขาสอนไม่นานต่างหากเรา
อ้าวสอนแล้วอ่ะ ดำน้ำนะ หนึ่ง สอง สาม ไหนอะทำไมแป๊บเดียวเองอะ
ใช่
อ้าว <laughs> แล้วทำอะไร ทำอะไร โอ้
แค่กระโดดน้ำเฉยๆ
อื้อหือ พูดเก่งเนาะเราอ่ะพูดเก่งเนาะไปไหนอ่ะ
กระโดดน้ำตื้นๆเฉยๆ
เดี๋ยวก็เจ็บขาหรอก เอามาเร็ว
นะ อยู่ใกล้ๆเร็ว
เอาสิ
ตามตาม
<laughs>
ช่วยด้วย